มาประเมินทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยกันค่ะ ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เริ่มต้นนับคะแนนกันมาสักพักหนึ่งสำหรับเลือกตั้งสหรัฐนะครับ คุณทรัมป์ดูจะมีภาษีดีกว่านิดหน่อยในช่วงแรกๆแบบนี้นะครับทรัมป์เทรดหลายตัวอย่างบิตคอยน์ก็ขึ้นมาแล้ว แต่หุ้นไทยก็ยังพอยืนได้ มองยังไงต่อฮะ
ครับผมก็ต้องบอกว่า ผลผล exit poll นะครับ รวมถึงผลที่ นับกันมานะครับ แล้วก็ในในในแง่ของการคาดการณ์นะครับ ที่เราดูจากบูมเบิร์กเนี่ย คุณทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะ นอนมาเลยนะครับ แล้วเราก็เห็นพฤติกรรมของสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยตัวของ
อืม
bond yield ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดอลลาร์กลับมาแข็งค่านะฮะ แล้วก็ ตัวของ digital asset นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ดูแล้วนะครับ ตลาดค่อนข้างที่จะเชื่อว่าคุณทรัมป์เนี่ยได้นะครับ มันก็เลยทำให้ หุ้นบ้านเราเนี่ยนะฮะที่ ถูกกระทบจาก bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ อย่างกลุ่มโรงไฟฟ้าวันนี้เราก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงไปนะครับ ผมคิดว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยถ้าเกิดคุณทรัมป์ขึ้นมาก็อาจจะเห็นความผันผวน อยู่บ้างนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่าทางการจีนเนี่ยน่าจะมีการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาชดเชยนะครับ
ครับ
มันก็คงจะ บรรเทาสถานการณ์ในฝั่งของตลาดเอเชียได้เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าแน่นอนครับต้องเตรียมรับมือเรื่องของความผันผวนที่จะเกิดขึ้นตามมาครับผม
ค่ะ ฟังดูโทนแบบนี้ตลาดหุ้นไทยก็น่าจะลดลงสิคะใช่ไหมคะคุณอ้วน
ครับ ก็เราเราคาดว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเห็นความผันผวนเชิงลบเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีหนึ่งก็คือตัวของวายุภักษ์นะฮะที่ยังมีเม็ดเงิน
ครับ อืม
พร้อมเข้า support หรือว่าจำกัด downside ให้กับตลาดหุ้นนะครับ มีไทย อี เอส จี นะครับที่จะมีเงินเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดภาษีเนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มเข้ามาในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
อะฮะ อา
แล้วก็มีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่รออยู่รวมถึงในฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังกันตามมาก็คือการประชุมเฟดนะฮะในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนน่าจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ ผมก็คิดว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแม้จะมีความผันผวนอยู่ แต่ว่า downside เนี่ยจะค่อนข้างจำกัดกว่าประเทศอื่นนะครับ แล้วเรา
อืม
คาดหวังนะครับว่าการปรับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ รอบนี้นะครับที่จะประกาศเช้าวันที่ เจ็ด บ้านเรานะครับ ปรับดัชนีวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมา outperform ตลาดหุ้น emerging market เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในการปรับดัชนีทั้งหมด
<chuckles>
เจ็ด ครั้งก็ตกประมาณสัก สามสี่ ปี สองสาม ปีราวๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรา outperform นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ เราคาดว่าน่าจะช่วย จำกัด downside ให้กับตลาดหุ้นไทยได้นะครับ
อา เพราะพี่เดลต้าด้วยหรือเปล่าครับ
ครับเดลต้าเป็นหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่สุดใน เอ็ม เอส ซี ไอ Asia เอ่อ เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand นะครับ
เออ
ค่ะ
แบบนี้เราต้องลงทุนยังไงครับต้องระมัดระวังกลุ่มไหนไหมที่อาจจะได้รับผลกระทบเยอะเป็นพิเศษถ้าคุณทรัมป์ได้รับตำแหน่งจริงๆอะฮะ
ครับก็ถ้าเกิดว่าระยะสั้นเลยเนี่ย bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มที่อาจจะถูกทอนลงไปในช่วงสั้นเนี่ยก็คงจะเป็น Finance เป็นเป็นโรงไฟฟ้านะครับตัวนี้อาจจะเห็นจังหวะการพักตัวลงมาก่อนนะฮะแต่ผมคิดว่า ก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่มองภาพการลงทุนระยะกลางยาวแล้วกันนะครับส่วนกลุ่มที่อาจจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าตลาดเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มพวกเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งนะครับเพราะว่าพอ trade war มาเนี่ยอาจจะเห็นการกักตุนสินค้าก็พวกเรือเทกองอะไรพวกนี้ก็อาจจะคึกคักได้อยู่ช่วงสั้นๆนะครับรวมถึงกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากยิวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเช่น
ครับ อืม
กลุ่มประกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ มีตัว Top Pick ที่น่าสนใจไหมคะ เพราะว่าถ้ามองจากโซนราคาเนี่ย ราคาหุ้นไทยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะไม่ถูกใช่ไหมคะคุณอ้วน
ครับ ก็ เรา กำไรบริษัทจดทะเบียนปีนี้ก็ก็ก็ถูกปรับลงมาอีกแล้วนะครับอยู่ที่แปดสิบแปดบาทต่อหุ้น นะครับถ้าเกิดว่าอิงดัชนีตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า พี อี ตกอยู่ประมาณสัก สิบหกจุดแปด เท่าอันนี้คือค่าเฉลี่ยสิบปีย้อนหลังเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูปีหน้าเนี่ยตลาดคาดกำไรไว้อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า บาทต่อหุ้น พี อี ก็ตกอยู่ประมาณสัก สิบห้า เท่าเลขกลมๆก็ถือว่าอยู่ในโซนที่อาจจะไม่ได้แพงนะครับแต่ว่า
อา
พูดไม่ได้เต็มปากว่าอยู่ในโซนที่ถูกเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจจะต้องเลือกลงทุนมากขึ้นนะครับก็ ช่วงสั้นๆตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า domestic play นะครับยังเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยไม่ว่าเขาจะ
อืม
trade war นะครับหรือว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางจะตึงเครียดเนี่ย
ครับ
นะ domestic play ก็จะได้แรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่จะทยอยออกมาต่อเนื่องแล้วก็เศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวนะครับอย่างเช่น กลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่ม การแพทย์นะครับกลุ่มสื่อสารนะอันนี้ก็จะเป็นสามกลุ่มหลักนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมองเรื่องของ trade war แล้วก็คิดว่าจะรุนแรงมากขึ้นแน่นอน
ครับ
กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ดูน่าสนใจแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมากันค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับ
อาใช่ ครับโอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณอ้วนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตลาดหุ้นหลังจากนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันเพิ่มมากขึ้นถ้าหากว่าคุณทรัมป์ได้รับตำแหน่งจริงนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ยังลุ้นกันอยู่นะฮะ